ดีมากดีมากดีมากพร้อมไหมพร้อมตรวจสุขภาพไหมคะพร้อมค่ะโอเคเอาถอดไม่ได้เปลี่ยนเสื้อผ้าเสร็จแล้วนะคะเรามาทำอะไรกันคะเซลมาเชียตรวจสุขภาพยอกันาลัสซีเดจำไหมจันนี่แต่ลัสซีเดเนาะใครตรวจ คนญม่าไม่ใช่เราเออဒီမှာน่ะဒီမှာပင်เสื้อผ้าอยู่စမိုင်းတနေ့တာစိတ်တာက၈000ပဲပို့ရဲ့နော်ဒီญม่าလဲတအေးလဲစစ်တယ်อืมတနေ့တာယောကလဲစစ်တနေ့တာယောကစစ်တာမှာ၈000ပဲကိုယ်နဲ့သွေးစစ်ပြည့်တယ်အဆုတ်စစ်ပြည့်တယ်အဖျယ်စစ်ပြည့်တယ်အရှစ်တဲ့မြတ်ခန္ဓာကိုယ်ထဲမှာကိုယ်လုံးစစ်ပြည့်တယ်နော် ก็ตรวจสุขภาพนะคะเจาะเลือดนะตรวจเกี่ยวกับการทํางานของตับของไตตรวจคอเลสเตอรอลตรวจระดับน้ำตาลในเลือดนะคะแล้วก็จะตรวจเอ็กซเรย์ปอดด้วยแล้วก็ตรวจขึ้นไฟฟ้าหัวใจด้วยก็เป็นการตรวจขั้นพื้นฐานทั้งหมดเลยนันโลซิตเนาะนโลปาเนาะยีมาซีเบลามยัอะไรไปลาคอเลสเตอรอลในมีอะไรก็โคุลนเซปินเนาะชิทาเวบไอรัตตนีโอติเจเวซี่อะไรเนาะ